สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมก็จะพาทุกคนมาดูว่า iPhone 7 Plus ในปี 2023 หรือว่าในปัจจุบันนี้ในตอนนี้นะครับ ยังใช้งานได้ไหม จะยังน่าซื้ออยู่หรือเปล่านะครับ หลังจากที่ iPhone 7 Plus ไม่ได้อัปเดต iOS มาแล้วประมาณ 1 ปีนะครับ ก็ iPhone 7 Plus จะอัปเดตสูงสุดได้ที่ iOS 15 ซึ่งหลายๆคนนั้นเสียดายมากนะครับ ที่ทาง Apple ไม่ยอมให้ 7 Plus ได้อัปเดต iOS 16 ทางยุโรปทางอเมริกานะครับ ก็มีการประท้วงการฟ้องร้องกันเกิดขึ้น หลายๆคนก็น่าจะเคยได้ยินข่าวกันอยู่บ้างนะครับ ก็มันเป็นเทคนิคการขายของเขาครับ อันนี้เราก็ไปว่าเขาไม่ได้ ซึ่ง iPhone 7 Plus เครื่องนี้นะครับ ผมซื้อมาในราคา 4,800 บาท ความจุ 32 จิก เป็นสีชมพูนะครับ เครื่อง Refurbish ผมซื้อมาจากใน Lazada ซึ่งผมก็ได้ทำคลิปแกะกล่องไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ย้อนกลับไปคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ไปดูก่อนได้แล้วก็ กลับมาดูคลิปนี้นะครับ จะได้ต่อเนื่องกันไปเลย หลังจากที่ผมเช็คตัวเครื่องเรียบร้อย จริงๆ เครื่องนี้มันเป็นสีเงินนะครับ ไม่ใช่สีชมพู เครื่อง Refurbish ครับ ถูกเปลี่ยน body มา ก่อนอื่นเดี๋ยวผมให้ดูทางด้านสเปคของ iPhone 7 Plus สักนิดหนึ่งละกันนะครับ ถ้าเราดูจากตัวสเปคก็ยังถือว่าในปัจจุบันนี้ยังใช้ได้สบายๆนะครับ บางคนบอกว่าตัวชิป A10 มันจะเก่าไปหรือเปล่า จะบอกว่าตัวชิป A10 Fusion เนี่ยนะครับ อยู่ใน iPad Pro ถึง 2-3 รุ่นเลย แล้วก็ใน iPad Gen 6 Gen 7 อีกนะครับ รวมทั้งยังอยู่ใน Apple TV ตัว 4K 2017 อีกด้วยนะครับ ถ้าเกิดผมจำผิดหรือจำไม่หมดก็ต้องขออภัย เครื่องนี้ยังสแกนนิ้วได้อยู่นะครับ เครื่อง Refurbish ก็เดี๋ยวผมลองสแกนให้ดูนะครับ ว่ามันยังเร็วอยู่ไหม คือมันก็ไม่ได้เร็วมากนะครับ แล้วก็ไม่ได้ช้าด้วยนะครับ อยู่ประมาณกลางๆ ก็แน่นอนครับว่าเป็นสแกนนิ้วเจนเก่า เวลานิ้วเราเปื้อนหรือเปียกเหงื่อมันจะสแกนไม่ค่อยได้นะครับ ต้องเช็ดให้แห้งหรือให้เกลี้ยงก่อนนะครับ ถึงจะสแกนได้
Okay.
ถ้าบางทีเรารีบๆสแกน 2-3 ครั้งไม่ผ่านนะครับ เราก็เริ่มจะหงุดหงิดแล้ว อันนี้คือข้อเสียนะครับ แต่ถ้านิ้วเราปกติก็ไม่มีปัญหา ตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการอัปเดตเป็น iOS 15 เรียบร้อยแล้ว จากตอนแรกที่เปิดเครื่องมาเป็น iOS 12 นะครับ ตอนนี้ iOS ล่าสุดจะเป็น 15.7.6 นะครับ วันที่ผมลงคลิปก็ไม่รู้ว่าจะมีใหม่กว่านี้หรือเปล่านะครับ ถึงแม้ว่าจะหยุดอัปเดตแล้ว แล้วก็อีกไม่นานครับ iOS 17 ก็จะเปิดตัวออกมา หลายๆคนก็กังวลว่าถ้าซื้อมาใช้ตอนนี้จะใช้ได้ไม่นาน ผมว่ายังไงก็ยังใช้ได้อีก 2 ปีแน่นอนนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆครับ ให้ดูอย่างพวก iPhone 5s iPhone 6 หยุดอัปเดตไปนานมากแล้วนะครับ ทุกวันนี้ก็ยังมีคนใช้อยู่เลย มีคนถามหา iPhone 6 Plus ถามหา iPhone 5s จากผมเยอะมากๆนะครับ อยู่ตลอด ต่อไปครับเรามาดูการใช้งานกันบ้างนะครับ การใช้งานอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้รวมกับการเล่นเกม
Okay.
ก็หลังจากที่ผมได้ลองใช้มาพวกแอปโซเชียลต่างๆนะครับ พวกแอปธนาคาร แอปช้อปปิ้งออนไลน์ Shopee Lazada พวกนี้นะครับ แอปฟังเพลงอะไรต่างๆนะครับ ผมจะขอพูดรวมๆเลยว่ามันยังใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับTikTok IG นะครับ Facebook พวก Story IG ก็ยังลงได้ปกติ โดยเฉพาะวิดีโอกับ Story ใน IG ครับยังชัดอยู่นะครับ ส่วนการโหลดแอปโหลดอะไรก็ยังได้อยู่ เพราะแอปส่วนใหญ่ยังรองรับ iOS 15 อยู่นะครับ ยังใช้เวอร์ชันล่าสุดของแต่ละแอปได้นะครับ ก็สรุปว่าการใช้งานพื้นฐานทั่วไปครับ พวกโซเชียลยังใช้ได้ดี ยังลื่นมากๆอยู่นะครับ ยังใช้ได้ปกติ ก็เรื่องการใช้งานผ่านไปแล้วนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูเรื่องกล้องกันบ้าง มาดูว่าตัวกล้องยังถ่ายได้ดีอยู่หรือเปล่านะครับ ก็หลังจากที่ผม ได้ไปลองถ่ายมาในหลายๆสถานที่ ตัวกล้องหลังที่ให้มา 12 ล้านพิกเซล ต้องบอกว่ามันคือกล้องตัวท็อปสมัยเมื่อ 5-6 ปีที่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นภาพที่ถ่ายได้ก็ยังดีอยู่แน่นอน โดยเฉพาะ การเก็บรายละเอียดกับพวก skin tone ครับ ซึ่งมันเป็นเอกลักษณ์ของทาง Apple อยู่แล้ว ก็รุ่นที่ออกมาใหม่ๆในตอนนี้ใน rate ราคาใกล้เคียงกันนะครับ บางรุ่น เรื่องกล้องยังสู้ตัว 7 พัทไม่ได้เลยนะครับ แต่ต้องใน rate ราคาเดียวกันนะครับ แต่ว่าสมัยนี้ครับกล้องชัดไม่ชัดไม่สำคัญครับ เพราะว่ายังไงเราก็ใช้แอปแต่งอยู่ดี แต่ผมว่าถ้าภาพต้นฉบับของเราชัดก็จะทำให้แต่งได้ง่ายขึ้น แล้วก็ 7 พัท มีเลนส์ telephoto 12 ล้านพิกเซลนะครับ สามารถถ่ายภาพหมวดบุคคลได้หน้าชัดหลังเบลอ ถ่ายได้ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของ หรืออะไรก็ตามนะครับ สามารถทำหน้าชัดหลังเบลอได้หมด จริงๆก็มันอาจจะมีหลุดๆบ้างนะครับ ตามขอบอาจจะเก็บได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เก็บได้ไม่หมด ส่วนงานวิดีโอกล้องหลังตอนนี้นะครับ ถ่ายได้สูงสุด 4K 30 frame rate แล้วก็ 1080p 30 frame rate ตัววิดีโอกล้องหลังจะไม่มี 60 เฟรมแล้วนะครับ แต่ว่าผมแนะนำให้ใช้แค่ 1080p 30 ก็พอแล้วนะครับ ถ้าเป็น 4K เนี่ยเหมือนมันจะไม่ค่อยไหวนะครับ ภาพมันจะออกแหลกๆหน่อย ดูได้จากวิดีโอที่ผมขึ้นเทียบให้ดูนะครับ จะเห็นได้ว่า 1080p 30 ดูเหมือนจะลื่นกว่านะครับ ส่วนอย่างอื่นนะครับ พวกแกนเก็บสีอะไรก็จะคล้ายๆกันหมด ต่อไปครับกล้องหน้าให้มา 7 ล้านพิกเซล คือต้องบอกว่ากล้องหน้าของ 7 plus ตอนนี้นะครับ ยังใช้เซลฟี่ใช้ทำอะไรได้หลายอย่าง ซึ่งกล้องหน้า 7 ล้านตัวนี้นะครับ อยู่ในหลายรุ่นมาก เกือบ 10 รุ่นนะครับ ที่ใช้กล้องหน้า 7 ล้านพิกเซลอยู่ แต่ข้อจำกัดก็คือจะต้องถ่ายในที่แสงเยอะๆ หรือหาแสงที่เพียงพอ ถ้าถ่ายย้อนแสงหรือตอนกลางคืนก็ ไม่รอดเหมือนกันนะครับ ส่วนงานวิดีโอกล้องหน้าครับ ถ่ายได้สูงสุด 1080p 30 frame rate แต่ไม่มีกันสั่นให้นะครับ ถ้าใช้กล้องหน้าแล้วเราเดินถ่ายนะครับ อาจจะมีปัญหา ถ้าเกิดใช้จริงๆ ผมก็แนะนำให้ใช้พวกขาตั้งนะครับ หรือไม่ก็ ไม้กิมบอลเสริมนะครับ ตัวภาพจะนิ่งขึ้นเยอะ พวกการเก็บสีรายละเอียดวิดีโอคือดีอยู่แล้วนะครับ ขาดแค่การสั่นอย่างเดียว
Okay.
ก็เมื่อกี้ผมข้ามไปอย่างหนึ่งครับ ก็คือการใช้งาน พวกมัลติมีเดียนะครับ ผมจะยกตัวอย่างเป็น YouTube ตอนนี้ความละเอียดสูงสุดที่ดูได้ก็คือ 1080p 60 พวกแอปดูซีรีส์ต่างๆ ดูออนไลน์นะครับ ดูผ่าน Google Chrome หรือ Safari ส่วนมากก็จะดูได้ประมาณนี้ทั้งหมดนะครับ 1080p หรือ 720p
Good morning, aviators. This is your captain speaking. Today's exercise is dogfighting.
2 versus 1? Hey, you gotta be kidding.
แต่ว่าก็จะ มีแค่ Netflix ครับ ที่อาจใช้ความละเอียดได้น้อยกว่าเขาหน่อย iPhone 7 Plus ให้มาเป็นลำโพงคู่สเตอริโอ จะอยู่ด้านล่างกับด้านบนนะครับเรื่องของเสียงเนี่ยอาจจะไม่ดัง แต่ว่าก็จะไปทดแทนด้วยมิติเสียงที่ดีมากกว่า มาถึงการเล่นเกมกันบ้างนะครับ วันนี้ผมก็จะลองเล่น ROV ให้ดูเกมหนึ่งก่อน ส่วนเกมอื่นผมจะทดลองเล่นให้ดูในคลิปหน้านะครับ เป็นคลิป test เกม ส่วนคลิปนี้ก็ดู ROV ไปพลางๆก่อนนะครับ แล้วก็ผมจะเล่นแบบอัดหน้าจอกับไม่อัดหน้าจอให้ดูด้วยนะครับสำหรับ เกม ROV ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูการตั้งค่าตัวเกมกันก่อนนะครับ ผมก็จะตั้งค่าเท่าที่ตัวเครื่องมันจะเล่นไหวเล่นได้นะครับ ถ้าตั้งค่าสูงสุดมันเล่นไม่ได้อยู่แล้วเนี่ยครับ ตั้งค่าในหน้านี้ผมให้ตั้งที่ตั้งไว้แบบนี้เลยนะครับ แต่ว่าภาพ HD ผมอยากให้ลดลงเป็นมาตรฐานก็พอ นะครับ มันจะช่วยให้เราเล่นได้นานขึ้นนะครับ แล้วก็หน้าสนามรบผมก็จะเปิด frame rate สูง แล้วก็เค้าโครงกับเอฟเฟกต์หมอกก็ปิดไปนะครับ ถ้าตั้งค่าตามผมแบบนี้รับรองเล่นได้แน่นอน 100% ยังไงเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลยครับ ตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาอยู่ในตัวเกมเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนแรกผมจะเล่นแบบไม่บันทึกหน้าจอให้ดูก่อน แล้วก็ผมจะใช้ Wi-Fi ในการเล่น ตอนนี้ในห้องผมไม่ได้เปิดแอร์นะครับ เปิดแต่พัดลม ยังไงก็ดูผมเล่นไปเรื่อยๆก่อนนะครับให้ดูพวก frame rate ดูพวกกราฟิกนะครับ ไม่ต้องดูว่าผมจะเล่นเก่งหรือเปล่านะครับ
First blood. An enemy has been defeated. Enemy has been defeated. Double kill.
สิ่งที่น่ากังวลคือ
You have defeated an enemy. Onslaught. Bloodbath. You have defeated an enemy.
หลังจากที่ผมได้เล่นมาสักครู่หนึ่งแล้ว ตอนนี้ก็ได้ทำการอัดหน้าจอเรียบร้อยนะครับ การตั้งค่าอะไรยังเหมือนเดิมนะครับ ยังไม่ได้เปลี่ยน เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าถ้าเราเพิ่มการอัดหน้าจอเข้าไป มันยังจะเล่นไหวอยู่หรือเปล่า ซึ่งตอนนี้เครื่องก็เริ่มที่จะมีความร้อนขึ้นมาพอสมควรแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามันจะเล่นไหวไหม
Your team has destroyed a tower. Legendary! Legendary! Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. Has been defeated. Legendary! Legendary! Double kill! Aced.
ก็สรุปว่าเกม ROV เล่นได้นะครับกับ iPhone 7 Plus แต่ว่าเราจะต้องลดการตั้งค่าลงมาให้เท่าที่ผมหรือว่าน้อยกว่าที่ผมตั้งไว้ก็ได้ ถ้าตั้งค่าสูงสุดเนี่ยมันเล่นไม่ได้อยู่แล้ว เหมือนที่ผมบอกไว้นะครับ ส่วนเรื่องความร้อนครับไม่ต้องห่วงเลย มันร้อนอยู่แล้วนะครับ iPhone รุ่นเก่าๆ ถ้าเกิดใครที่จะเอาไปเล่นนานๆนะครับ แนะนำให้เล่นหน้าพัดลมเลย หรือว่าเล่นในห้องแอร์นะครับหรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือจะซื้อพัดลมมาติดที่หลังเครื่องก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวก ส่วนใครนะครับที่อยากดูเกมอื่นๆ เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกไปอีกคลิปหนึ่ง ก็เอาไว้เป็นคลิปหน้านะครับ หลังจากที่ผมได้ลองใช้งานมายังใช้งานได้ไหม ก็ต้องบอกว่ายังใช้งานได้อยู่นะครับ ถ้าเราไม่ได้ซีเรียสเรื่องการอัปเดตอะไรต่างๆ ตอนนี้ผมเห็นมีน้องๆนักเรียนนะครับ หรือแม้จะเป็นคนทั่วไปนะครับ ยังใช้ 7 Plus หรือ 8 Plus อยู่เยอะมากๆ ยังคุ้มอยู่ในงบประมาณมือ 2 5,000 บาทนะครับ อาจจะมีบวกลบนิดหน่อย แน่นอนครับว่าพวกอะไหล่พวกอุปกรณ์เสริมหาง่ายมากๆนะครับ แล้วก็ยังถามอีกว่าถ้าซื้อตอนนี้ยังใช้ได้อีกนานไหมนะครับ ยังใช้ได้อีกกี่ปี ถ้าซื้อตอนนี้ยังใช้ได้อีก 2 ปีแน่นอนนะครับ
Okay.
ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับคนใช้มากกว่าครับว่าจะใช้ได้นานหรือไม่นาน ก็อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปครับว่า ตอนนี้ iPhone 5s iPhone 6 iPhone 6 Plus iPhone 7 นะครับยังใช้ได้อยู่เลย ยังเห็นมีคนใช้อยู่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น iPhone 7 Plus อีก 2 ปีใช้ได้แน่นอนนะครับ ไม่ต้องกลัว คลิปนี้จะประมาณนี้ละกันนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วย คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ